เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปร่วมงาน Tech Week นะครับ เขาได้เชิญคุณคมสันที่ใครก็รู้จักก็เป็น The Flash นะ
ชื่อคมสันนะครับชื่อคมสัน
ก็คือมันก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆ ด้วยความที่คุณคมสันคุณคมสันเป็นคนเชียงราย แล้วก็เป็นคนดอย ซึ่งผมเองก็เป็นคนดอยคนหนึ่งนะครับ การได้ไปดูอะไรแบบนี้คือเป็นครั้งแรกของผมเลยนะผมรู้สึกว่ามันดูแบบว้าวมาก ทุกคนดูตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมาก คือตั้งใจฟังมากทุกทุกคนในห้องนั้นเงียบกริบมากเลยนะครับ ข้อคิดดีๆที่ผมได้นะคือโคตรเยอะอะแต่อันนี้คือจะมาแบ่งปันในส่วนที่ผมรู้สึกว่ามัน relate กับผมมากกว่า เรื่องแรกเลยก็คือเวลาเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรสักอย่างเนี่ยสำคัญที่สุดคือใจเราต้องรักมากๆ เวลาเราทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องไปเจออุปสรรคเยอะมากๆ อาจจะล้มเหลวครั้งที่หนึ่งล้มเหลวครั้งที่สองล้มเหลวครั้งที่สามคือสิ่งเหล่านี้มันคือเราต้องใช้ใจล้วนๆอะเพราะด้วยความที่เวลาเราทำอะไรแล้วถ้าเราไม่ได้รักมันจริงๆอะเวลาเราล้มเหลวครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอะไรเงี้ยเราก็อาจจะพับโครงการไปเลย ในส่วนที่สองนะครับก็คืออันนี้ส่วนอันนี้แกก็ฝากถึงอ่า นักศึกษามหาวิทยาลัย ก็แกก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยคบเพื่อนต่างสาขา หรือคนที่มีความชำนาญในสาขาอื่นๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าเวลาเราต้องการปรึกษาอะไรเงี้ยเราก็ต้องอยากได้ ความคนที่มีความรู้ความชำนาญในด้านนั้น ก็คือต้องเป็นเพื่อนต่างสาขา เรื่องกฎหมายก็ต้องไปหาเพื่อนนิติอะไรอย่างเงี้ยนะครับในเรื่องที่สามก็คือในการทำธุรกิจเนี่ยเวลาเราทำธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยอย่าห้าสิบห้าสิบในจุดที่เรียกว่า deadlock นะครับเพราะว่ามันจะมีจุดที่ว่าเวลาเราต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งนะต้องตัดสินใจได้ หมายความว่าถ้าเรารู้สึกว่าธุรกิจมันในจุดที่ว่าตันหรือว่าธุรกิจที่ไปต่อไม่ได้นะครับการห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยมันทำให้เราตัดสินใจไม่ได้นะครับเพราะคนนี้จะไปทางซ้ายอีกคนหนึ่งจะไปทางขวาแน่นอนครับดังนั้นเราต้องมีใครคนใดคนหนึ่งนะครับตัดสินใจได้เด็ดขาด ในส่วนที่สี่เนี่ยก็ การที่เราจะเอาชนะคนเก่งนะคนเก่งที่เราอยากจะให้มาร่วมงานกับเราได้สำคัญมากๆคือเราต้อง เสียสละมากๆนะครับมีความรับผิดชอบสูงมากๆคือทำให้คนที่คนเก่งอ่ะเขาเห็นว่าเรามีความทุ่มเท มากๆในการทำงานอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือในเรื่องของโมเดลธุรกิจเนี่ยเวลาเราต้องการมองธุรกิจอะไรที่มันเป็นธุรกิจในแนวเดียวกันเนี่ย คือสิ่งที่เราต้องมองคือว่าอะไรคือจุดแข็งของเขา แล้วทำจุดแข็งตรงนั้นให้เป็นจุดอ่อนของเขา หมายความว่าเราพยายามปรับตัวเองนะครับให้เอาจุดแข็งของเขาเนี่ยมาทำให้เป็นจุดอ่อนของเขาก็คือทำให้มันดีกว่าจุดแข็งที่เขามีอยู่ อ่าพูดง่ายๆคือว่าในในธุรกิจเดียวกัน ถ้าเขาเก่งเรื่องนี้เราก็ทำให้สิ่งนี้มันกลายเป็นจุดอ่อนได้ ก็คือเราต้องทำให้เหนือกว่า เราถึงจะอยู่ในตลาดได้
ฝึกฝนตัวเองเรียนรู้ในอาชีพใหม่ๆศึกษาในอาชีพใหม่ๆและเริ่มลงมือทำในขณะที่คุณยังมีต้นทุนที่น้อย